เสือปันว่าแหวนว่า
สวัสดีค่ะ
ยังว่าใจลืม
วันนี้ทิพย์กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้ว มาวันนี้นะคะ เรามาสร้างรายได้กับขนมเส้นกันค่ะ
หลายคน มาหัก
ใครนะคะที่กำลังอยากจะสร้างรายได้นะคะ คุณเข้ามาเจอไลฟ์นี้นะคะ โอเคนะคะ เรามีอ่าเรามีอาชีพนะคะ มีธุรกิจมาฝากกัน
เขาหูว่า
ใครนะคะที่กำลังอยากจะสร้างรายได้นะคะ คุณเข้ามาเจอไลฟ์นี้นะคะ
เพียงภายนอกแต่ข้างในแสน
อ้าวก่อนอื่นนะ เรามาสร้างอารมณ์ของความโชคดีให้กับตัวเองก่อนนะคะนะ วันนี้จะทำมาหากินต้องสนุกสนานเธอเบิกบานเฮฮาก่อนค่ะ
สวยแค่เพียงภายนอกแต่ข้างในแสนเดาให้มาเอาของเขาไปอย่างได้ เจ็บมาเพียงพอแล้วกับผู้หญิงหลายใจเชิญตัวต่อไปและทั้งใจเธอนี้ ผู้หญิงของอา
อ่าเราเราออกมานะ เราแบ่งปันเราก็ต้องแชร์ด้วยอ้าว
แต่กับเขายังมีหน้าแชทเบอร์หัวใจของเธอเฮ็ดได้จังได้
เออ ใครเจอทิปคนนั้นโคตรโชคดีค่ะ
ผู้ชายบ่ถึงโล
อ้าวใครเจอทิปโคตรโชคดีค่ะเพราะอะไรเราเชื่อว่าเรากำลังแบ่งปันเรื่องดีๆให้กับเพื่อนๆกัน
ของเล่นนิสัยเจ้าสร้างเป็นบ่แค่ บ่าวฮู้เขาก็ฮู้อยู่แก่ใจ
อ่า เราต้องแชร์ไปด้วยสนุกสนานไปด้วยค่ะ
สวยแค่เพียงภายนอกแต่ข้างในแสนเดายังมาเอาของเขาไปอย่างได้ เจ็บมาเพียงพอแล้วกับผู้หญิงหลายใจชวนตัวต่อไปและทั้งใจให้เธอนี้ สวยแค่เพียงภายนอกแต่ข้างในแสนเดา
เออ
ของเขาไปอย่างได้ เจ็บมาเพียงพอแล้วกับผู้หญิงหลายใจเชิญตัวต่อไป
อ่า มาวันนี้นะคะเราจะมาสร้างรายได้กับขนมเส้นกัน อ้าวเคลียร์อารมณ์ก่อนนะจ๊ะ
สวยแค่เพียงภายนอกแต่ข้างใน
บางคนบอกทำไมอ่ะจะลุกขึ้นมาทำต้องเออจะมาขายของต้องเต้นด้วยเหรออ้าวเราต้องสร้างอารมณ์เบิกบานให้กับตัวเองก่อนเพราะว่าถ้าเรามีความสุขเวลาเราลุกขึ้นมาทำอะไรนะเราจะมีความสุขในการทำอ่ะนะไม่ว่าใครจะมาว่าอะไรก็แล้วแต่ฉันไม่สนใจนะคะเพราะอะไรเพราะเราทำด้วยความสุขอ่ะเบิกบานอยู่ในลูกของเรานะคะ
ผู้หญิงหลายใจเชิญตัวต่อไปและทั้งใจเธอนี้
เอ
ผู้หญิงของอา
อ เอ อ เออ อ่าโอเคหนึ่งเพลงจบแล้ว <laughs> สวัสดีค่ะทิพย์น้ำทิพย์ราชประสิทธิ์นะคะวันนี้กลับมาพบกับเพื่อนๆเหมือนเดิมนะคะนะเอาอาชีพดีๆนะคะเออที่จะสร้างรายได้นะคะเอามาแบ่งปันกันแน่นอนนะคะว่าต้องอยู่ในโลกออนไลน์อ้าวเมื่อกี้ทิพย์บอกไปแล้วว่าวันนี้เรามาสร้างรายได้นะคะกับขนมเส้นกันดีกว่านะอ่าขนมเส้นนี่ก็คือขนมจีนแห้งนะคะอ่าวันนี้เราจะมีแบบว่าสินค้าผลิตภัณฑ์นะคะที่เกี่ยวกับของแห้งแบบนี้นะคะเพราะอะไรซื้อติดบ้านไว้นึกอยากจะทำเมื่อไหร่ก็ลุกขึ้นมาทำได้อ้าววันนี้นะทิปนะคะเข้ามาทำเกี่ยวกับออนไลน์นะคะอ่าแน่นอนนะวันนี้อ่าเราขอแนะนำตัวก่อนเนาะ อ้าวทิปเป็นใครมาจากไหนเออนะ <laughs> นะรีบพูดก็แบบนะ ทิปนะคะเป็นอดีตสาวโรงงานเนาะทำงานมาถึงสิบเก้าปีนะคะก่อนจะผ่านตัวเองมาเป็นช่างตัดผมชายเนาะมาได้แค่ ห้าหก เดือนเจอโควิดค่ะนะแล้วมันก็แบบกระท่อนกระแท่นมาเรื่อยเลยอ่าเดี๋ยวรัฐบาลสั่งปิดมั่งแหละเอารอบที่หนึ่งก็ปิดไปแล้วเดือนกับอีกสิบวันเอามีรอบที่สองอีกเดือนกับอีกสิบวันมันเริ่มทำให้เราเริ่มแบบว่าเฮ้ยจะอยู่แบบนี้ไปอีกเหรออ่าจะอยู่แบบนี้แล้วชีวิตจะรอดไหมนะเลยเริ่มเริ่มเปลี่ยนความคิดตัวเองนะเพราะอะไรเพราะได้มีโอกาสไปเจอคนที่เขาไลฟ์สดในการขายสินค้าอยากเป็นอยากทำเป็นบ้างเคยแล้วทำเป็นไหมเออตลอดชีวิตนะคะที่ไม่เคยสัมผัสเกี่ยวกับงานขายเลยเนาะแต่พอเราไปดูรายละเอียดเกี่ยวกับโลกออนไลน์ที่เราไปศึกษามาเฮ้ยออนไลน์มันมีข้อดีคือมันไม่ต้องมีหน้าร้านแล้วใช้สื่อโซเชียลต่างๆที่อยู่ในโลกของมือถือนะคะเป็นหน้าร้านนะถ้าเกิดใครเข้ามาเล่นโซเชียลคุณจะรู้ว่าโอ้โหมีหลายช่องมากเนาะที่จะทำให้เราเนี่ยเอาเป็นหน้าร้านอ่ะเราก็เริ่มมองว่าเออเว้ยตัดผมอ่ะจะไปเปิดสาขาใหม่ก็ต้องไหนจะค่าเช่าพื้นที่ค่าตกแต่งร้านค่าช่างอ่ะค่าซื้ออุปกรณ์เข้าร้านไหนจะเป็นค่าเช่าค่าเช่าในแต่ละเดือนที่ต้องจ่ายนั่นคือทำให้เราเริ่มมองนะเริ่มมองบางอย่างในขณะที่ใครบางคนที่เขาบอกลุกขึ้นมาทำในโลกออนไลน์บางคนไม่ต้องแทบไม่ต้องใช้ทุนอะไรเลยนะแทบไม่ต้องควักทุนแม้แต่บาทเดียวเลย <laughs> เออเขาก็สามารถลุกขึ้นมาทำได้ทีนี้ในโลกออนไลน์คุณไม่ต้องมีลูกน้อง <laughs> คุณไม่ต้องมีลูกน้องคุณไม่ต้องมีสำนักงานนั่นมันคือข้อดีในสิ่งที่เราเริ่มมองเห็นในโลกออนไลน์เราก็เลย เฮ้ยออนไลน์นี่แหละอ่าออนไลน์นี่แหละมันน่าสนเพราะมันทำบนมือถือมันทำที่ไหนก็ได้มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ว่าคุณจะอยู่ท้องทุ่งนาตามที่ไหนคุณก็ทำได้และโดยเฉพาะออนไลน์สมัยนี้คุณไม่ต้องส่งสินค้าเองเออไม่ต้องมานั่งแพ็คนั่งหีบห่อแล้ว บริษัทโรงงาน จัดส่งให้ จัดส่งให้นะคะนี่มันคือข้อดีของโลกออนไลน์นะคะและวันนี้นะคะในแบรนด์ที่ทิพย์เข้ามาทำเนาะเออนั่นก็คือแบรนด์คนมักเส้นอ่ะแบรนด์คนมักเส้นนะคะมีระบบสอนให้คุณ pre-order ด้วยนะคะ pre-order โดยที่แบบว่า คุณไม่ต้องใช้ทุนของคุณแต่สามารถสร้างรายได้ได้ แต่วันนี้จะทำยังไงต้องเป็นสิ่งที่คุณเข้ามาเรียนรู้ แน่นอนค่ะวันนี้การที่เราจะลุกขึ้นมาหารายได้ในโลกออนไลน์นะคะ มันคือวิชาวิชาหนึ่งนะคะ ซึ่งเราจะต้องเข้ามาเรียนรู้เอ้ยแต่ละสื่อโซเชียลเขาใช้อะไรมันเด่นตรงไหนอะไรคือข้อห้ามนั่นคือสิ่งที่เราต้องเข้ามาเรียนรู้นะคะ ทุกคนไม่ได้เป็นหมดนะบางคนก็ลองผิดลองถูกมาแต่วันนี้ความโชคดีค่ะที่ทิพย์เข้ามาคือคนที่เขาประสบความสำเร็จอยู่แล้ว เขาทำแล้วนะคะ เขาประสบความสำเร็จในโลกออนไลน์แล้ว เขาออกมาสอนออกมาบอกอ่าเรานะคะทำอะไรคะ เราก็มีหน้าที่ไปเรียนรู้และทำตามเขาค่ะ นะ นี่คือหน้าที่ของเราที่เราจะต้องทำนะคะ เรียนรู้และทำตามเขา วันนี้เขามีทางที่ถูกออกมาให้เราเดินตาม เราก็แค่ทำตามเขานะคะ ไม่ต้องเถียงไม่ต้องถามค่ะ ทำตามไปเลยค่ะ อย่าเอ๊ะ อย่าอะ อย่ามีปัญหาเยอะค่ะเพราะอะไร เพราะคนสำเร็จเขาผ่านมาแล้ว เราก็แค่ลองทำตาม ถ้าแบบนี้เอาไม่ใช่ มันเหมือนไม่เป็นตัวตนเราเลย ไม่มีความสุขที่จะทำเลย ก็เปลี่ยนวิธีใหม่ค่ะ นะ เห็นไหม มันง่ายๆแค่นี้เองในโลกออนไลน์ตอนนี้นะคะ คนที่เขาฉลาดนะ เขาไม่มานั่งเรียนรู้เองแล้ว เออ เขาก๊อปปี้คนที่สำเร็จเลย เหมือนกันวันนี้เราจะต้องมานั่งหาหนทางทำไมอีก เออ เราก็แค่เข้ามาเรียนรู้อ๋อ ออนไลน์นะ เขาสอนนะ อ้าว ต้องตั้งหน้าโปรไฟล์แบบนี้ คุณต้องใช้รูปประมาณอย่างนี้ ทำหน้าปกแบบนี้ อ้าว ใส่เนื้อหายังไง อ้าว อ่า อะไรนะ เวลาโพสจะโพสยังไง เออ อะไรประมาณเนี้ย เขาจะสอนเราหมดเลยตั้งแต่พื้นฐาน วันนี้ง่ายมากเลยนะคะ ในแบรนด์คนมักเส้นเนาะ อันนี้เราต้องบอกก่อนนะคะ เปิดบิลสิบห่อนะคะ อ่ะ แบรนด์คนมักเส้นของเรานะคะ เป็นเกี่ยวกับเส้นจริงๆ อย่างแรกคือตัวแรกค่ะนะตัวตัวแรกเลยนะคะ เป็นอ่าขนมจีนอบแห้งนะคะ ตัวที่สองเลยคือก๋วยเตี๋ยวเรือยกซดนะ ตัวที่สามเลยคือก๋วยจั๊บนะคะ ก๋วยจั๊บยกซด นี่คือสินค้าทั้งหมดในแบรนด์ของเรานะ ในแบรนด์ของเรามีทั้งหมดสินค้าสามตัวนะคะ ตอนนี้แต่อนาคตไม่รู้นะคะ ว่าเออไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีตัวไหนคลอดออกมาอีกนะคะ แต่อันเนี้ยอ่าเปิดบิลนะคะ ถ้าเป็นขนมจีนเนาะ เปิดบิลนะคะ สิบห่อ สองร้อยแปดสิบ บาทนะคะ คุณได้เข้าคอร์สเรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับออนไลน์ฟรีตลอดชีพ และเรายังมีกลุ่มย่อยนะคะ มีโค้ชครูพี่เลี้ยงที่จะให้คำปรึกษาคุณ แต่ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวกับอ่าก๋วยจั๊บนะคะ ก๋วยเตี๋ยวกับก๋วยจั๊บนะคะ ต้องเปิดบิลนะคะ ยี่สิบห่อ ห้าร้อยแปดสิบ บาท เหมือนกันค่ะ คุณจะได้เข้ามาเรียนคอร์ส เรียนรู้เกี่ยวกับออนไลน์ตั้งแต่พื้นฐานแล้วเอาไปปฏิบัติงานได้จริงนะคะตลอดชีพนะ นี่คือสิ่งที่คุณจะต้องลงทุนครั้งแรก เพราะอะไรคะ เพราะหนึ่งคุณต้องเอาสินค้าไปลองกิน ว่าลองกินเอาไปลองทำลองกินแล้วสินค้าเป็นอย่างไร สอง มันเป็นการลงทุนด้านความรู้ที่ความรู้นี้จะติดตัวคุณไปตลอดชีวิต ถ้าคุณไปโรงเรียนที่อื่น คุณอาจจะต้องเสียหลายพัน อาจจะเป็นหลัก อ่าหลักพันหลักหมื่นอ่าแต่ที่นี่นะคะสองร้อยแปดสิบบาทนะคะกับห้าร้อยแปดสิบบาทในการเปิดบิลของก๋วยเตี๋ยวกับก๋วยจั๊บอ่าถ้าชอบเส้นอ่ะก็เอาไปทำนะคะวันนี้เนาะมันเป็นสิ่งที่เราต้องลงทุนให้กับตัวเองนะคะจะลุกขึ้นมาหารายได้นะคะแน่นอนค่ะความรู้เราต้องมีเพราะมันคืออาวุธนะมันคืออาวุธที่จะทำให้เรานะคะสามารถเอาไปต่อยอดได้วันนี้คุณอาจบอกว่าเอ้ยฉันไม่ได้อยากได้เส้นนะฉันไม่ได้ชอบเส้นหรือว่าฉันอาจจะเป็นคนแค่นานๆกินอ่ะเออไม่ใช่แบบกินเป็นกิจลักษณะเออ คุณมาเอาความรู้ไปค่ะเพราะความรู้นี้นะคะเป็นสิ่งที่จะทำให้คุณเนี่ยสามารถเอาไปต่อยอดได้ไม่ว่าคุณจะอยากขายอะไรเออขายอะไรจะสินค้าประเภทไหนนะคะเมื่อคุณนะคะสามารถทำงานในโลกออนไลน์เป็นคุณสามารถเอาความรู้เหล่านี้ไปใช้ได้เลยนั่นคือหัวใจสำคัญต่างหากนะคะแต่วันนี้ในสินค้ามันอยู่ที่ว่าวันนี้คุณจะเลือกจากสินค้าประเภทไหนคุณเอาข้อดีของสินค้าอันนั้นเลยนะคะอย่างทิปทิปมีทุนน้อย อ้าวต้องบอกก่อนทิปมีทุนน้อยทิปมีสองร้อยแปดสิบบาทในการมาเปิดบิลนะคะมีสองร้อยแปดสิบบาทในการมาเปิดบิลเพราะอะไรคะเพราะทิปต้องการความรู้ค่ะ นะเพราะทิปรู้ว่าออนไลน์มันดีแต่ทิปทำออนไลน์ไม่เป็นทิปขายสินค้าไม่เป็นสิ่งที่ทิปต้องการเข้ามาคือเข้ามาทำเกี่ยวกับออนไลน์ เข้ามาเอาวิชาค่ะนะนั่นคือสิ่งที่ทิปคิดแล้วทีนี้พอเราได้เอาสินค้าไปลองกินอ่าอันนี้อันนั้นพูดในเรื่องของสิ่งที่ทิปสนใจตอนแรกนะคะตอนแรกว่าขนมจีนเอาไม่รู้เอาไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้ของกินเพราะเป็นคนชอบกินนะคะเป็นคนชอบกินที่แบบกินอะไรก็ได้ไม่ได้เรื่องเยอะนะคะไม่เป็นคนไม่ได้เรื่องเยอะกินกินได้หมดเออเป็น เขาเรียกอะไรนะเด็กบ้านนอกเนาะปู่ย่าตายายไม่เคยสอนให้เลือกกินนะคะมีอะไรต้องกินได้อ่ะนะทีนี้เราก็มีความรู้สึกว่าอ่ะไม่เป็นไรได้ของกินอ่ะอย่างน้อยได้ของกินแต่สิ่งที่เราสนใจคือเราสนใจความรู้เพราะความรู้เป็นสิ่งที่เราเนี่ยต้องการเราอยากจะทำเป็นเราอยากจะทำได้นะคะเราก็เลยเข้าไปเรียนเออนั่นคือสิ่งที่เราได้แต่ทีนี้อ่าทีนี้ทีนี้ทีนี้พอมาได้กิน ติดใจ <laughs> ต้องพูดอย่างนี้ติดใจเพราะอะไรคะเราต้องบอกก่อนเนาะหลายๆคนเขาบอกว่าเอ้ยเป็นขนมจีนแห้งอ่ะก็กินก็ได้แค่กับน้ำยาขนมจีนหรือไม่ก็แบบแค่ส้มตำสิอ่ะอันนี้นะคะทิปขอบอกคุณตรงนี้นะคุณต้องเริ่มเปลี่ยนความคิดกับตัวเองใหม่แล้ววันนี้ขนมจีนแห้งของเรานะคะทำได้หลากหลายมากนะคุณจะทำราดหน้าเออคุณจะทำราดหน้าคุณจะไปเป็นราดหน้ามีกรอบอย่างนั้นก็ได้อ่ะหรือว่าจะเป็นอ่าอะไรนะผัดไทยอ่ากุ้งอบวุ้นเส้นผัดมักกะโรนีเอออ่ามีอะไรอีกสปาเกตตี้เออเยอะแยะไปหมดเลยที่คุณจะเอาไปดัดแปลงทำที่สำคัญนะ เอาไปดัดแปลงทำขนมได้นะคะ เพราะอะไรคะ เพื่อนๆดูสิคะว่าสีสันของเราสวยงามมากนะคะ เพราะว่าขนมจีนแห้งของเรามีถึงแปดสีนะคะอ่าสีสีเหลืองนะคะทำมาจากฟักทอง สีส้มนะคะทำมาจากแครอทอ่าสีฟ้านะคะทำมาจากดอกอัญชัน สีม่วงทำมาจากดอกอัญชันมะนาว น้ำตาลทำมาจากข้าวกล้องอ่ะสีเขียวเราทำมาจากใบเตยและสีน้ำตาลเอ๊ะสีขาวสีขาวนะคะ เป็นสีธรรมชาติอ๋อแล้วก็จะมีสีแดงนะ สีแดงหรือสีชมพูนะคะ จะเป็นสีของแตงโมนะคะ เพราะอะไรทำไมทิพย์ต้องบอกด้วยว่าเอ้ยทำไมมีหลายสีละอ้าวบางคนนะคะ เห็นสีสันสวยงามแบบนี้ทุกคนกลัวอันตรายแต่ทิพย์บอกเลยค่ะว่ามีอย.ค่ะนะ ปลอดภัยทำมาจากธรรมชาติ และเวลาทิพย์เอาไปแช่น้ำนะ แช่เกินครึ่งชั่วโมงอีกนะ สีไม่ตก ทิพย์เอาไปต้มเอาไปลวกก็สีก็ไม่ตกนะคะ อันนี้กล้ายืนยันได้เพราะทิพย์นะคะนะกินไปหลายหลายสิบห่อแล้ว <laughs> นะโอ้โหอย่าพูดว่าหลายสิบห่อเลยเกือบห้าสิบห่อแล้วมั้งเออที่ทิพย์กินเนาะเออเยอะมากที่ทิพย์กินไปนะเนี่ยแหละเพราะอะไรคะเพราะว่ามัน บางคนแบบคือก็แค่ดัดแปลงรูปร่างเป็นเส้นอะแต่จริงๆแล้วเขาคือแป้งอะมันก็เหมือนเรากินกับข้าวอะนะมันก็เหมือนเอาข้าวไปกินกับอะไปกินกับแกงแกงฟักทองอะกินอะไรนะแกงเขียวหวานอย่างเงี้ยเออมันสามารถเอาไปดัดแปลงกินได้และที่สำคัญนะแคลอรี่มันก็ต่ำนะคะประมาณแปดสิบแคลอรี่นะเพราะฉะนั้นบางคนบอกว่าโอ้โหกินแต่แป้งกินแต่แป้งเดี๋ยวก็อ้วนนะอ่ะอันนี้แคลอรี่ไม่ได้สูงมากเกินนะ <laughs> ไม่ได้สูงมากเกินสามารถกินได้นะคะสีสันสวยแบบนี้เนาะอย่างที่บอกมันไม่อันตรายนะคะแต่มันไปเพิ่มความน่ากินให้กับอาหารที่เราเอาไปทำอ่านะคะหลังลวกออกมาแล้วนะคะข้อดีของเขาคือ เมื่อคุณกินไม่หมดนะอะตอนลวกเสร็จใหม่ๆเติมเกลือไปนิดนึงอะเติมเกลือไปนิดนึงตอนต้มนะมันจะยิ่งทำให้สีนะคงตัวไว้และเส้นนะก็ยิ่งนุ่มขึ้นนะเวลาเราเอาลุกขึ้นมาพักแล้วเนาะเออต้มเสร็จเอาไปใส่ในน้ำอุณหภูมิปกติหรือน้ำเย็นใช่ไหมแล้วก็เอาลุกขึ้นมาอ่ะเขาเรียกนะเอาใส่กระชอนไว้เออให้แบบน้ำมันหยดเมื่อมันเขาเรียกอะไรเมื่อเมื่อน้ำมันหยดแล้วมันเริ่มเซ็ตตัวนะเส้นมันจะเด้งเออเด้งนุ่มแล้วเวลาเอามาทำอะไรนะคะเส้นไม่เละมันเลยทำให้สามารถเอามาทำหลากหลายเมนูได้กินไม่หมดคุณสามารถเอาไปแช่ตู้เย็นเช้าคุณก็เอาไปอุ่นอีกได้อ่าเอาไปลวกอุ่นอีกได้ในขณะที่เส้นสดบางครั้งซื้อมาค่ะตะกร้าหนึ่งกินไม่หมดเอาแช่ไว้ในตู้เย็นคุณเอาไปลวกใหม่เส้นมันก็เละถูกป่ะแล้วเส้นสดนะคะมันก็จะมีสารกันบูดด้วยเพราะอะไรคะเพราะว่าเขาต้องอ่าให้อายุการเก็บน่ะมันมากขึ้นหลายวันขึ้น ถูกไหมเพื่อให้มันไม่บูดไม่เน่าแต่ในเส้นแห้งแบบนี้นะคุณไม่ต้องกลัวเพราะอะไรคะเพราะไม่มีสารกันบูดเนื่องจากมันเป็นเส้นแห้งคุณสามารถแบ่งทำได้อ่าแบ่งทำได้ถึงทำไปแล้วกินไม่หมดก็ยังเอาแช่ตู้เย็นแล้วเอากลับมาลวกใหม่ได้เห็นไหม สุดยอดป่ะแบบนี้นะคะนะนี่คือข้อดีของสินค้าทำไมทิพย์ต้องพูดข้อดีของสินค้าด้วยแน่นอนค่ะวันนี้เราลุกขึ้นมาทำอะไรนะคะเราต้องดูข้อดีของสินค้าและในสมัยนี้ยุคนี้ทิพย์ลุกขึ้นมาทำออนไลน์ออนไลน์คือต้องส่งของข้ามจังหวัดข้ามประเทศ ถูกไหมคะ นี่น้ำหนักเบา น้ำหนักเบานะคะ เป็นของแห้ง ไม่บูดไม่เน่านะคะ ส่วนไม่มีส่วนผสมที่เป็นของเสียได้เลย และเป็นแป้งไม่มีส่วนผสมของพวกเนื้อสัตว์ กินได้ทุกศาสนานะคะ จะคนกินเจ คนกินมังก็กินได้นะคะ ก๋วยเตี๋ยวก็เหมือนกันนะ ก๋วยเตี๋ยวก็คือจะอ่าเขาเรียกอะไรอะอย่างอย่างส่วนประกอบเนาะ ก็จะแยกส่วนนะ เวลาใครที่แบบว่า อาอาจจะไม่กินอะไรแบบเครื่องปรุงสักหนึ่งอย่างอ้าวไม่ใส่ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ก๋วยเตี๋ยวนะคะ กินได้เหมือนกันค่ะ คนอิสลามก็กินได้เพราะไม่มีส่วนผสมที่เป็นของเนื้อสัตว์ แต่ก๋วยจั๊บอ่าแต่ก๋วยจั๊บอาจจะต้องยกเว้นค่ะ เพราะมีส่วนผสมของเนื้อสัตว์เนาะนะคะนะอันนี้มันคือเขาเรียกอะไรมันมันเป็นสิ่งที่เราต้องแจ้งลูกค้านะคะนะว่ากินได้หรือกินไม่ได้ เพราะว่าบางทีมันไปขัดกับหลักศาสนาของเขานะคะ เราก็ต้องแจ้งลูกค้าด้วยนะคะ อันนี้มันคือข้อดีของสินค้าเก็บได้นานเหมาะกับการที่จะเอามาทำการตลาดและมันเป็นของกิน ราคาทุกคนสามารถจับต้องได้มันเลยทำให้มีการหมุนเวียนการสั่งซื้อได้เยอะมากขึ้น ในขณะที่สินค้าบางอย่างอาจจะเป็นครีมโอ้โหใช้ไปเลยสามเดือนหกเดือนกว่าจะหมดกว่าเขาจะมาสั่งซื้อเราอีกทีหนึ่งแต่ของกินนะคะนะขนมจีนแบบนี้ห่อละยี่สิบห้าบาทอ่ะถ้าเป็นอ่ะก๋วยจั๊บกับอ่าก๋วยเตี๋ยวก็จะแบบสามห่อร้อยเห็นไหมคะว่ามันเป็นสิ่งที่แบบเรามีติดบ้านไว้อ่ะมันก็สะดวกสบายอย่างบางคนทำงานออกมาหรือบางวันอ่ะอยากจะกินก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ย แต่ออกไปแล้วอ้าวร้านไม่เปิดอ้าวบางคนเลิกงานมาสองทุ่มสามทุ่มมันก็คงจะมันก็ไม่ค่อยมีร้านที่จะขายให้เราแหละแต่ทีนี้ถ้ามีติดบ้านไว้เอ้ยมันก็สะดวกสบายสามารถทำกินเองได้เลยนะคะเนี่ยคือของแห้งอ่ะมันก็ดีแบบนี้อ้าวคิดง่ายๆเนาะมันก็เหมือนเขาเรียกอะไรพวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปทั่วไปนะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะก็มีหลายรสชาติอ่ะให้คุณเนี่ยเลือกกินนะเหมือนกันอันนั้นก็มีติดบ้านไว้ก็โอเคมันสะดวกสบายเหมือนกันเนี่ยมันคือข้อดีของสินค้ามันไม่บูดไม่เน่าเก็บได้นาน ทีนี้ในการเลือกทำสินค้าอย่างที่ทิพย์บอกเรารู้แล้วว่าเราจะลุกขึ้นมาทำออนไลน์ถูกป่ะเราจะเอามาทำออนไลน์อ่ะเราก็ต้องเลือกอ่ะเราต้องเลือกนะคะนะอย่างตัวทิพย์เองทิพย์ทิพย์เลือกที่มันเป็นของกินเพราะเป็นคนชอบกินอ่ะเราชอบกินเราก็เลือกของกินคุณชอบอันไหนคุณก็เลือกของคุณไปเลยแล้วแต่คุณอันนั้นมันคือเหตุผลที่คุณเลือกนะคะอย่างทิพย์ความรู้ก็ได้ขนมจีนก็ได้กินอ่าได้กินอร่อยด้วยนะคะยังไม่พอยังได้ความรู้นี่คือสิ่งที่ทิพย์เลือกให้กับตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ง่ายๆถ้าใครสนใจนะคะเปิดบิลสิบห่อนะคะสำหรับขนมจีนเนาะสิบห่อสองร้อยแปดสิบบาทคุณได้คอร์สเรียนรู้ตลอดชีวิตแต่ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวยกซดกับอ่าก๋วยจั๊บยกซดนะคะคุณจะต้องอ่าเปิดยี่สิบห่อนะคะห้าร้อยแปดสิบบาทนะคะคุณจะได้คอร์สเรียนฟรีตลอดชีพเหมือนกันนะคะอันนี้คือต้องการช่วยค่ะต้องการช่วยใครบางคนนะคะที่กำลังมองหาลู่ทางในการสร้างรายได้แต่ทุนน้อยนะคะคุณสามารถเนี่ย ทำตัวนี้ได้อ่าอันนี้อันนี้ต้องบอกก่อนนะเพราะ มันอยู่ที่ตัวคุณนะว่าคุณอยากจะทำหรือคุณไม่อยากทำนะจะบอกว่าเฮ้ยมาเชิญชวนเหรอนะคะเราไม่ได้มาเชิญชวนว่าคุณจะต้องขายตัวนี้ก็ได้แต่สิ่งที่ทิปเน้นคือความรู้นะคอร์สเนี้ยบอกเลยว่ามันโคตรคุ้มนะไม่มีที่ไหนหรอกให้คุณจ่ายแค่นี้แล้วคุณเรียนแบบนี้แล้วคุณสามารถไปย้อนเรียนได้แบบจะสักกี่รอบก็ได้นะคะเรียนไปยันตลอดชีวิตเลยก็ได้นะนั่นคือสิ่งที่เราเนี่ย ต้องมีต่างหากคือความรู้นะคะแต่ตัวเนี้ยสินค้าคุณก็ไปเลือกเอาเลยว่าคุณชอบตัวไหนอ่ะถ้าชอบตัวนี้อย่างที่บอกนะคะว่าเปิดบิลอ่ะสิบห่อยี่สิบห่อก็ว่าไปนะคะหรือบางคนบอกว่าพี่อยากมีอยากมีนะอาชีพเนี่ยอยากมีนะรายได้อะแต่ว่าไม่มีทุนนะทำยังไงอะเออตอนนี้แบบโอ้โหสองร้อยแปดสิบก็ไม่มีพี่นะ ติดต่อเข้ามาค่ะมาขอข้อมูลแล้วภาพสินค้านะคะเอาไปโพสต์ขายได้ก่อนเลยอ่าเอาไปโพสต์ pre-order ก่อนได้เลยคุณทำไม่เป็นเราสอนค่ะเพราะอะไรเพราะทิปรู้ว่ายังมีคนอีกเยอะที่ต้องการรายได้นะคะวันนี้ออนไลน์มันสามารถทำอยู่ที่บ้านได้ทำควบคู่ได้กับงานทุกๆงานบางคนน่ะอยู่กับบ้านเลี้ยงลูกอ่ะนะอยากมีรายได้เพิ่มทิปบอกเลยว่ามันสะดวกสบายมากเพราะว่าแบรนด์คนมักเส้นส่งสินค้าให้คุณด้วยคุณไม่ต้องมาแพ็คไม่ต้องมาหีบมาห่อคุณเอาเวลาไปเลี้ยงลูกดูลูกของคุณเวลาลูกนอนลูกหลับคุณก็ค่อยไปโพสต์ไม่มีเวลาไลฟ์เอาคุณก็ออกมาโพสต์ นะคะนะวันนี้เราอ่ะมีทุนน้อยเรามีไม่เท่าคนอื่นเขาเราต้องทำบางอย่างมากกว่าคนอื่นเขาเราต้องเหนื่อยมากกว่าคนอื่นเขาแต่วันนี้ออนไลน์มันคืออีกหนึ่งกระเป๋าที่จะสามารถสร้างรายได้ให้กับเราได้นะคะเพราะฉะนั้นเนาะอันนี้ทิปก็เลยเอาอาชีพดีๆมาแบ่งปันกันเอาสิ่งดีมาแบ่งปันกันแล้วในการที่คุณจะเปิดบิลน่ะทิปบอกเลยว่ามันไม่ได้เยอะเอาแต่ถ้าไม่มีก็สามารถเอาภาพกับข้อมูลสินค้าเนี่ยไปโพสต์ได้มันอยู่ที่ว่าวันนี้คุณมองเห็นโอกาสไหมถ้ามองเห็นก็มาทำค่ะนะคนบอกอ้าวขนมจีนมีเยอะแยะทำไมต้องเป็นแบรนด์นี้แบรนด์อื่น อาจจะอาจจะถูกกว่านี้ก็ได้แต่คุณไม่ได้คอร์สความรู้นะคะที่บอกเลยนะคุณไม่ได้คอร์สเรียนรู้ไงแต่ที่เนี่ยคุณเปิดบิลแล้วคุณได้คอร์สนะคะยังไม่พอยังมีโค้ชครูพี่เลี้ยงเนี่ยคอยบอกคุณด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนาะอันนี้มันเป็นสิ่งที่เราได้มาแบบที่อื่นมันไม่มีอ่าที่ต้องบอกงี้เลยที่อื่นมันไม่มีนะคะถ้าอยากได้ความรู้ก็เข้ามาเรียนรู้นะคะคุณต้องเริ่มต้นที่ตัวคุณเองนะคะไม่มีใครนะไปยัดเยียดให้คุณได้แต่วันนี้ทิพย์แค่เอาโอกาสดีๆเอามาแบ่งปันให้กับคนที่ต้องการโอกาสจริงๆคนที่กำลังอยากจะหาช่องทางการสร้างรายได้นะคะวันนี้นะคะสอนคุณนะคะจับทุนจากทุนศูนย์บาทนะคะสร้างกำไรนะคะสร้างกำไรจากทุนศูนย์บาทถ้าอยากรู้เข้ามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะมาสร้างรายได้สร้างสร้างอาชีพไปด้วยกันนะคะโอเคอันนี้คือสิ่งดีๆที่ทิพย์ตั้งใจเอามาแบ่งปันกันนะคะนะเป็นทั้งในเรื่องของข้อมูลสินค้าและสิทธิประโยชน์ที่คุณจะได้รับนะคะว่าวันนี้ถ้าเกิดคุณเข้ามาเนี่ยคุณจะได้อะไรนะคะนะมันเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ทิพย์มองเลยว่าเฮ้ยมันดี สามารถทำควบคู่กับงานทุกงานได้ เพราะอย่างวันนี้ทิพย์เปิดร้านตัดผมนะ ลูกค้าไม่มีทิพย์ก็เอาเวลามาทำในเรื่องแบบนี้อ่ะมันก็ไม่ตีกับงานที่ทิพย์ทำลูกค้ามาทิพย์ก็ตัดผมอ่ะไม่มีทิพย์ก็มานั่งแต่งภาพนั่งโพสต์นะคะ ชีวิตอยู่แค่นี้อ่ะนะ บอกเลยว่างานออนไลน์ไม่ต้องแบกไม่ต้องหามกดกดจิ้มจิ้มอยู่บนมือถือ เพราะวันนี้ทุกๆคนก็ใช้ชีวิตอยู่กับมือถือเหมือนเป็นอวัยวะที่ สามสิบสาม อยู่แล้ว แต่วันนี้เราลองมาใช้มือถือในการสร้างรายได้กันดูนะคะ อะไรไม่เป็นก็ลองมาเรียนรู้ อย่าเพิ่งบอกว่าไม่ได้ อย่าเพิ่งบอกมันยาก เพราะอะไรก็ตามที่เราบอกว่ามันยาก มันจะยากตลอดไปจริงๆนะคะ แต่วันนี้ถ้าชีวิตเรามันยังไม่รอด อ่านี่คืออีกหนึ่งหนทางที่ตั้งใจเอามาฝากกันนะคะ โอเค แล้วใครถ้าเกิดใครเข้ามานะคะ เจอทิปเนาะไม่ว่าจะตอนนี้หรือย้อนหลังนะคะ ช่วยกันแชร์ออกไปนะคะ คุณมีเพื่อนมีญาติพี่น้องหรือใครก็ตามที่กำลังมองหาอาชีพอ่ะแชร์คลิปนี้ให้เขาไปนะคะ เพราะว่าจะเป็นการเปิดโอกาสดีๆให้กับเขาไม่แน่หรอกนะ คุณอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ชีวิตเขาเนี่ยดีขึ้นมาลืมตาอ้าปากได้อ่านั่นคือคุณกับทิพย์นะคะ ช่วยกันทำบุญและส่งต่อสิ่งดีๆให้เขากันนะคะ โอเค วันนี้ทิพย์ไปแล้วแล้วโอกาสหน้าจะกลับมาพบกับเพื่อนๆใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ